สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้ช่องน้องบิกิ Channel นะคะ อยู่ที่ Balcony Courtyard นะคะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้น้องบิกินไปทานข้าวข้างนอก อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเราไปกินกันที่มุมอร่อยเนาะแล้วข้างๆร้านมุมอร่อยนะคะ ก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะ่ะ เขาเรียกว่าร้านแบบขนมญี่ปุ่นแบบแปลกๆนะคะ ทุกคน อันนี้น้องบิกินก็คือแบบ ซื้อแบบทุกอย่างที่มันดังนะคะ ก็คือแต่อันนี้ไม่ดังนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มาม่าของเด็ก นะคะ พี่เอาซื้อเลยดีกว่า จะได้จะได้เข้าโฆษณา
เอ อปังปังแมนเป็นมาม่าที่ เด็กๆก็ชอบกินนะคะ อันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น อ่าจริงๆแล้วจะต้องมีห่อสี
หนึ่งร้อยสี่ ห่อสี
แดงหรือส้ม
แดงแดงนะคะ
อ่า แต่ว่าเมื่อกี้ทางร้านเนี่ย เหลือห่อสีเขียว ห่อนี้ซองสุดท้าย
ก็คือจะเป็นเส้นใหญ่ นะคะ ที่นี่ก็คือแบบ
เป็นเส้นราเมงปะ
ที่นี่คือแบบดีมากเลยนะคะ ก็คือมีเตาแก๊สให้เราเนี่ยนะคะ แบบเหมือนเป็นห้อง Family อะค่ะ เพื่อนๆก็ ดูเองนะคะว่าใช่ห้อง Family หรือเปล่าเนอะแล้วพี่กินก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
ก็คืออ่า น้องไม่กินพูดไม่ถั่วนี่ มีห้องครัว แล้วก็มีห้องรับแขก ห้องกินข้าว แล้วก็ด้านในจะเป็นห้องนอน แล้วก็ข้างในสุดจะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำค่ะ
นี่นะคะเป็นขนมที่ดังที่สุดในปัตตภีนี้นะคะ
เป็นอะไรอธิบายเพื่อนๆดูทีละอย่าง
ทุกคน ก็คือมันจะมีแบบอย่างนี้นะคะ เนี่ยน้องบิกินซื้ออันที่ดังๆมาสามอย่างเองค่ะ เอ้ยสี่อย่างหรือห้าอย่างมั้ง เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบของดังเหมือนกัน ของดัง ของดังเขาเรียกว่าเหมือนแบบออกคลิปแล้วอะออกคลิปแบบใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรอ
หรือไม่ก็ออกคลิปใน
อืม
YouTube เนี่ยแหละค่ะ
อืม หนูบอกแม่ว่าซื้อตามเทรนเหรอ
คะ
ซื้อตามเทรน
ใช่ค่ะ
คือที่น้องไปกินหยิบไปทั้งหมดเนี่ย ตอนแรกแม่ไม่รู้เลย เนาะ พอไปจ่ายตังค์นี่แม่งงมากเลย ทั้งหมดเนี่ยที่น้องไปกินหยิบมาเนี่ย ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
เรามาเริ่มแกะไอ้ น้ำลูกแก้วกันนะคะ เอ้ยเดี๋ยวน้องบิกินอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำลูกแก้วชินจังนะคะ อันนี้คือเป็นโซดาหวาน อันนี้คือขนมยาสีฟันน้องบิกินแอบชิมไปก่อนนะคะ เพราะว่าคืนนี้กลัวปวดท้องเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ แต่มันก็รสชาติปกติเดี๋ยวน้องบิกินชิมให้ดูค่ะ มันก็จะเหมือนแบบ
ยาสีฟันรสอะไรบอกเพื่อนๆด้วยลูก
ยาสีฟันรสลิ้นจี่นะคะ
อ๋อ มีหลายรสมากเลยใช่ไหม
อือหือ
แต่แม่ให้หยิบมาแค่ชิ้นเดียวพอ
อ่ะตากล้องลองชิม
ตากล้องอืม
อืม
ไหน นี่ ลิ้นจี่
เปรี้ยวๆ หวานๆไม่ต้องชิมดิ อ่ะลองชิมดิ
อืม
อร่อยปะเอามา
เป็นเหมือนเยลลี่
อืม
เป็นเหมือนเยลลี่บ้านเราที่มันดูดๆในถุงอ่ะ
อืม แต่อันนี้มันจะเละๆนะแม่เนาะ
ก็มันเป็นเหมือนเยลลี่เป็นเหมือน
ค่ะ
วุ้นน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ หมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นนะเนาะก็คือเคี้ยวๆไปก็จะเป็น สีแบบลิ้นเขาเลยอันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ สีแดง
รสอะไรอ่ะลูก
อันนี้น่าจะรสแอปเปิ้ลเขียวแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะเนี้ยแล้วไปกินก็
อ่ะเคี้ยวยังไงนะเคี้ยวแล้วลิ้นจะเปลี่ยนสีเหรออืม
ใช่ค่ะ
แม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกหนูก็หยิบเอง
และนี้ก็คือเหมือนเยลลี่เนี่ยแหละค่ะ และนี้คือนมกระป๋องแดงของเกาหลีนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วันนี้นะพี่กินก็ซื้อมาหลายอย่างวันนี้ก็น่าจะดังด้วยนะคะห้าสิบห้าบาท เห็นแล้วนะคะอันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยสองอย่างเนี้ยแม่แม่หนูหยิบมา
อันนี้แม่หยิบมาอันนี้เป็นเหมือนถั่วอบกรอบ
ที่ออฟกราส ต้องมีกระดกลิ้นด้วยนะ
รส ปลาหมึกค่ะ
มาเรามาเริ่มแกะน้ำลูกแก้วกันก่อนนะคะแล้วค่อยตามด้วยขนมอย่างอื่น อุ๊ยแกะง่ายมากเลยอ่ะ อุ๊ย มันจะแบบมันจะแบบฟูออกมา
ในน้ำลูกแก้วอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะมีลูกแก้วให้เราตรงนี้ค่ะ
อืม
เห็นลูกแก้วตรงเนี้ย
อืม
ถ้าให้เราดันลงไปมันก็จะเสียง นะคะ
ดันยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวแม่ดู ลบดู อ๋อ มันต้องถอดอะไรก่อนปะ ไม่รู้อ่ะ มันต้องถอดอะไรก่อนปะ อุ๊ย เขาบอกว่ามันต้องใช้แรงเยอะนะเนี่ย
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องรอพ่อหนูอย่าพึ่งเดี๋ยวเจ็บมือปิดไปก่อน ต้องรอพ่อ
แม่ลองดูปะ เนี่ยแล้วมันแล้วลูกแก้วก็จะลงไปตรงเนี้ยแต่หนูจะลอง
อ๋อเหรอ
ดูดูนะคะ อุ๊ย
ได้ยัง
แม่ลองดูเดี๋ยวหนูจะกล้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำยังไงก็ไม่รู้
แบบต้องดันมือสองข้างแล้วกด
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร แม่ว่าต้องให้พ่อทำเราข้ามไปก่อนลูกไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าไปอย่างอื่นกันใช่ไหมคะมา
อืม
อันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอันนี้เลยหนูขอเอาเป็นรส
เอารสเดียวพอ
สุ่ม นี่เราต้องคนก่อน เอ๊ะสีเขียวนะคะ
อ๋ออันนี้เขามีวิธีการกินลูกนี่ไง
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
หมากฝรั่งเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะมาลอง ชิมกัน
เดี๋ยวดูดิลิ้นน้องไปกินจะเปลี่ยนสีป่ะ
มันก็เหมือนรสชาติจืดๆมี เก่ง
ผลไม้
แอปเปิ้ลเขียวนิดดิ
อืม
อุ้ยเย็นด้วยนะเย็น เหมือนวิธี อืม
เออข้างในเนี่ยวิธีบอกเหมือนที่หนูบอกนั่นแหละแต่ว่าเราตบลูกแก้วไม่ลง
อืม อืม
มันเป็นน้ำโซดาหวานนะลูก
ค่ะ อืม ถ้าบอกต้องให้แกะตรงนี้ก่อน
ไหนแม่ดูก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพ่อก็ได้ลูก
เนี่ย อร่อยอ่ะ
หนูไม่ต้องยืนหนูไม่ต้องยืน เออ <laughs> อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ อ่ะนั่ง หนูรู้ไปหมดอ่ะแม่ไม่รู้เรื่องเลย ลิ้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว เอาอันนี้หนูเอาเอา
นี่ค่ะอย่างน้อย
หนูเอาขวดมาให้แม่ดูวิธีดิ
นี่ค่ะแม่ อร่อย
อันนี้มันขณะที่น้องไปกินเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ในปากเนาะ วิธีการแกะเนี่ยก็เหมือนกับที่น้องไปกินพูดเลย
แม่บอกฝรั่งกลายเป็นเขียวขจี หมากฝรั่งกลายเป็นเขียวขจี ไม่ต้องกดแรงๆ
น้องกินยังไงนะก็คือว่า
เราต้องกดกดแบบแรงๆแบบแรงมาก มันก็จะเสียงบูอย่างนี้
หรอ
ก็แปลว่าลูกแก้วมาแรงจากกด
เจ็บ หนูอย่าเจ็บมือ วันนี้ ทำไมมันกินลำบากจังเลยอ่ะลูก
น้ำกินอย่างเดียวค่ะแม่
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนูจับ
แล้วยังไงอธิบายแม่ฟังดิถ้าเกิดเราตบไปปุ๊บแล้วลูกลูกแก้วมันตกอยู่ในขวดเหรอ อ่าแล้วถ้าเกิดเรากินน้ำมาลูกแก้วไม่ติดคอเราเหรอ
ลูกแก้วมันก็จะติดอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะออกไม่ได้ แต่เรากินน้ำดื่มได้
จริงเหรอ
เพราะว่ารูรูตรงนี้มันปิดลูกแก้วสามารถไม่สามารถออกมาได้ เราก็สามารถดื่มตรงนี้ได้เลย
โอเค อ่ะ ไหนหมุนขวดให้เพื่อนๆดูดิ ข้างหน้าเป็นยังไง เออ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไปหาซื้อตามหนูมั่ง โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ลูกมันยาวเกินแล้ว
นี่แม่ห่วงนี้มันจะถอดได้ เดี๋ยวลองถอดก่อน
ห่วงนี้ถอดยังไงอ่ะ
ถอดอย่างนี้นะ อือหือ
อ๋อ ต้องเอาห่วงออกก่อนใช่ไหม แล้วก็ตบลูกแก้วลงไป
อืม อืมนี่ไงได้ละ
อ่ะ แล้วเสียบไป
ไม่จับนะ
ว้าย โอ้ย ฟูเลย นี่ ลูกแก้วตกลงไปแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน ไปล้างมือ อ่ะ ไปล้างมือ ตอนนี้ลูกแก้วตกลงมาแล้วนะคะ อ๋อ เออ ต้องถอดห่วงตรงนี้ออก อ่ะ แล้วเดี๋ยวหยิบทิชชู่ตรงโต๊ะรับแขกมาค่ะ นี่ค่ะลูก นี่ไง อืม หยิบมาเลยทั้งกล่อง อ่า
ต้องกินอย่างยากลำบาก
เก่ง เออน้องไปกินเก่ง รู้ทุกอย่างอ่ะ อ่ะ น้องกินมา แล้วเราก็
แต่น้องไปกินต้องขออนุญาตไปถุยมาฝรั่ง อืมอร่อยนะเนี่ย
อ่ะ อย่างอื่นเก็บไว้ไม่แกะแล้วนะลูกนะ
คะ
ไม่แกะแล้วนะวันเนี้ยอะไรไม่รู้
เราจะลอง อือหือ
แล้วไหนลูกแก้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะลูกให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะ หนูนั่ง หนูจับขวดดิ เดี๋ยวหก นี่ คือพอน้องไปกินเมื่อกี้น้องไปกินตบ ตบลูกแก้วที่มันปะคาอยู่ตรงปากนี่ใช้ตัวนี้
เก่งนะคะน้องไปกินเก่ง
ตบลงไปนะคะ ตอนนี้ลูกแก้วก็จะค้างอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ อ่ะ หนูยืนดูดิ ให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่
ลูกแก้วจะตกค้างอยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะ หนูดื่มเลยค่ะ โซดาหวานเนาะ
ลองชิมซ่า อร่อย
นี่ค่ะ เห็นลูกแก้วไหม
เสียงลูกแก้ว
เห็นลูกแก้วไหม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เออ เป็นเหมือนโซดากลิ่นผลไม้นิดๆ
อืม แนะนำค่ะ แกะยากแต่อร่อยนะคะ
<laughs>
แนะนำเลยค่ะสำหรับคนแบบอ้วนๆแบบชอบกินโซดาอย่างเงี้ยค่ะ กินโซดาจี๊ดมากเลยค่ะท่านผู้ชม เออเขาก็คิดดีเนาะ เขาก็คิดดีเนาะทำ แม่ลูกก็มี น้ำกันคนละอันเลย อร่อยมากเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบโซดาแบบอ้วนๆ เออแม่หนูสงสัยหนูขอถามอะไรกับเพื่อนๆหน่อย ทำไมเขาเรียกว่าโซดาหวานนะโอ้โหมีดื่มไปนี่มีแต่กินโซดาไม่หวานอะไรเลย
มันหวานนิดๆค่ะ มันเหมือนผสมน้ำดอก
จริงอ่ะ
เอ่อ มันผสมกลิ่นผลไม้นิดๆอะค่ะลูก เหมือนกับถ้าเกิดโซดา ตัวนี้ไม่ผลิตมาเพื่อเด็กอะ จริงๆแล้วโซดาเปล่าๆที่เรากินมันก็จะซ่าๆแล้วก็จืดๆโซดาที่แบบผู้ผู้ใหญ่เขากินคู่กับเหล้าอะแต่อันเนี้ยคือมันจะผสมกลิ่นน้ำผลไม้นิดๆหอมๆแต่ออกหวานไม่มาก
น้องบิกินก็เก่งนะคะ หนูหนูจะบอกเลยค่ะ ไม่เจ็บไม่กินค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวแม่จะดูราคาให้นะคะว่า น้ำโซดาชินจังนะคะ ขวดนี้แปดสิบห้าบาทค่ะ แปดสิบห้าบาทนะลูกขวดเนี้ย อืม เผื่อเพื่อนๆสนใจอ๋อ
อืม
เผื่อเพื่อนๆสนใจจะไปหาซื้อ
ทำไมมันหกอ่ะ
ต้องหาซื้อตามร้านขนมญี่ปุ่นเนาะน้องกินเนาะ
อืม น่าจะมีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันนะมันมีจากญี่ปุ่น เพราะว่าถ้าเกิดไม่ญี่ปุ่นดูชื่อ อ่านไม่ออก ดูนะคะ อ่านไม่ออก มาแล้วเราจะให้โฆษณาเข้าวันนี้ด้วย นมตากระป๋องแดงสำหรับเด็กเลย โดยเฉพาะดูไม่เด็ก ไม่เด็กได้ไง แล้วดู ดูหน้าปกเลยคะ ดูดิ ไม่เด็กไม่ได้นะเนี่ย เด็กเลยเนี่ย เขาบอกว่าอร่อยนะอร่อยนะอร่อยมาก จนต้องซื้อแบบเป็นแพ็คๆเลยอะ บางทีนะคะก็จะมีแบบ เป็นเหมือนกล่องสุ่มแบบซื้อเป็นแพ็คๆอะแล้วสุ่มได้ว่าเราจะได้เป็นตัวไหน เป็นทหารตำรวจมาสเตอร์เชฟอย่างเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยมาสเตอร์เชฟ
อืม
หนูหยิบมาไม่ได้ดูหรอก แต่ความจริงมันมีหลายลายนะ กินไม่ได้ดีหรอกค่ะ เสียงลูกแก้วกึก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 
โอเคคลิปนี้ฝากเพื่อนๆอะไรคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องบิกินนะคะจะมา รีวิวขนมพวกนี้นะคะ บ๊ายบาย